สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำว่าวกางเกงนะคะ ซึ่งออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญคนเดิมเลยค่ะ ว่าวกางเกงก็จะประกอบไปด้วยไม้ไผ่ทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นแรกจะเรียกว่าส่วนกลางค่ะ ส่วนที่2จะเรียกว่าปีก จะมีด้วยกัน2ชิ้น และส่วนที่3จะเรียกว่าหาง จะมีด้วยกัน2ชิ้น และทั้งหมด5ชิ้นก็จะมีความยาวเท่ากันนะคะ ไปดูวิธีการประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมัดปีกติดกับส่วนกลางแบบนี้นะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยค่ะ มัดให้แน่นเลยนะคะ ต่อมาใช้เชือกมัดปีกด้านบนติดกับส่วนหัวของไม้ส่วนกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย มัดให้ทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมัดส่วนปลายของปีกทั้งด้านบนและด้านล่างติดกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมามัดไม้ส่วนหางทั้งสองชิ้นติดกับส่วนกลางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วทำการแยกขาทั้งสองข้างออกแบบนี้นะคะ แล้วทำการมัดได้เลยค่ะ โดยให้ทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากันนะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะ มัดส่วนปลายของหางติดกับส่วนปลายของไม้ส่วนกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จในส่วนของโครงว่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนการติดกระดาษเข้ากับโครงว่าวนะคะ โดยให้วางโครงว่าวไว้บนกระดาษแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วทำการติดทีละส่วนนะคะ โดยตัดกระดาษให้ห่างจากขอบ2เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วติดไปทีละส่วนเลยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ หรือว่าส่วนที่กระดาษติดไม่หมดนะคะ ก็ให้ทำการต่อกระดาษแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการติดเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบตัวเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ